ครับ <coughs> วันนี้เราจะมา ดูนะครับ ที่ผ่าไว้นะครับมีเทพอักษราเพชรเจ็ดสีเศรษฐีพันล้าน ตั้งแต่วันที่16เดือน5นะครับอันนี้ก็วันที่17เดือน7 2เดือนแล้วนะครับ ต้นแม่คือต้นที่ไม่ด่างนะครับมาดูมาลุ้นกันว่าจะได้ลูกด่างไหม แล้วก็มาเก็บตก เกาะเกร็ดนะครับ ต้นแม่ก็ไม่ด่าง ที่เอาไปปลูกแล้วก็ยังไม่ด่างนะครับยังไม่มีด่าง ดูนะครับต้นนี้ ที่ขึ้นมาใหม่ก็ไม่ด่างนะครับ ที่ขึ้นมาใหม่ก็ไม่ด่างเลย ไม่มีด่างเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูวันนี้ แต่ที่ผมสังเกตจากข้างนอก ยังไม่เห็นด่างเลยสักต้นนะครับ ออกมาแล้ว ไม่มีด่างเลยสักต้นนะครับโอ้ ต้นที่ ต้นแม่ไม่ด่างผ่าออกมาก็ หาด่างยากนะครับ เดี๋ยว เอาต้นใหญ่ๆลง กระถางไปเลยนะครับ ครับ หลังจากเรา แยกออกมาปลูกแล้วนะครับอันนี้เรารวมใส่ในกระถางใหญ่เลย เพราะถ้าใส่แยกในกระถางเล็กเราไม่มีพื้นที่ นะครับ ไม่มีด่างสักต้นเลยนะครับ อันนี้เทพอักษรา อันนี้เพชรเจ็ดสี อันนี้เกาะเกร็ดนะครับ ไม่มีด่างเลย อันนี้ผ่าจาก แม่ที่ไม่ด่างนะครับ เดี๋ยวรอดูว่า จะมี ได้ลุ้นไหมถ้าต้นไหนมีลุ้นก็จะค่อยได้แยกออกมาอีก นะครับแยกออกมาเดียวๆได้อันนี้รวมไว้ในกระถางเดียว ถ้าไม่ด่างเลยก็จะเป็นกอเลยอันนี้ก็จะ สะดวกหน่อย ในการ ใช้พื้นที่ นะครับ ครับ เดี๋ยว เรามาดู ตู้นี้นะครับ ในตู้นี้ จะอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ด้านทิศตะวันออกตรงนี้ ก็จะไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ ตู้นี้เมื่อก่อนเป็นพลาสติกขุ่นนะครับ อันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนเป็นพลาสติกใส เดี๋ยวรอดูว่า จะสีสดสวยขึ้นไหม อันนี้ลูกไม้ อันนี้ก็ลูกไม้ อันนั้นก็ลูกไม้ อันนี้ไก่ทองประเสริฐนะครับ อันนี้เป็นจรงน้ำทอง อันนั้นก็ลูกไม้ อันนี้วาสุกรี อันนี้ลูกไม้นะครับ อันนี้ ชมพูทวีปแผง อันนี้ลูกไม้ อันนี้ ศิลาหุ้มทอง หนุมานเข้าเฝ้า กวนอิม พระพันวษา หนุมานออกศึก ฮองเฮา อันนี้ ราหูอมจันทร์ ยังไม่เข้มเลย เพราะไม่ได้โดนแสงมั้ง เลย ไม่เข้ม กัดลายมาหน่อย อันนี้หนุมานจองถนน อันนี้ นางรากสด ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ทิ้งใบแล้วก็ขึ้นมาใหม่ สงสัยรากมีปัญหา เดี๋ยวต้องเปลี่ยนดิน เพราะยังไม่ได้เปลี่ยนดิน หงสุวรรณอยู่ริม อันนี้ไก่ราชาวดีนะครับ นั้นลูกไม้สีเหลืองโตช้ามากเลย เพราะเป็นสีเหลือง ไม่มีเขียว เลยทำให้โตช้า เบญจรงค์น้ำทอง ตอนเล็กๆด่างดีนะครับ ด่างฮาบๆเลยโตมา ด่างหาย อันนี้มีด่างอยู่หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวรอดูว่าจะมีด่างมาใหม่ไหม โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชม อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ